สวัสดีครับ รถแข่งฟอร์มูล่าหุ่นยนต์เกาหลี หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ เอ บี ยู ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาอาชีวะทั้งนั้นเลย ซึ่งความสามารถเหล่านี้นะครับอาจจะดูสวนทางกับสิ่งที่หลายๆคนคิด ว่าพวกเขานั้นอาจจะเป็นเด็กที่เกเร เป็นเด็กอันธพาลและเป็นคนที่ชอบสร้างปัญหาให้กับสังคมครับ
ตอนนี้เรามาจากที่ไหนครับ
เทคนิคอยุธยาครับ
เทคนิคศึกษาวันนี้เอาอะไรมาโชว์
หุ่นยนต์ เอ บี ยู ครับ เป็นหุ่นการแข่งขันระดับนานาชาติครับ
เรามองว่าศักยภาพ ของอาชีวะนี่เป็นไงบ้าง
ก็มีการพัฒนาที่ดีครับ แต่ละวิทยาลัยพัฒนาหุ่นมาได้เก่งเทียบเท่ากันหมดแล้วครับ
แล้วเราคิดยังไงกับคนภายนอกที่เขามองว่าเด็กอาชีวะ ต่อยตีอย่างเดียวเกเร
เป็นส่วนน้อยครับ บางโรงเรียนมีครับ แต่มันเป็นส่วนน้อยจริงๆครับ ก็อย่าไปจดจำเรื่องที่ไม่ดีครับ เรื่องดีๆมีเยอะครับ
คุณผู้ชมครับ อาจารย์อรรถพันธ์นามกูล ก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆ จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ที่อาจารย์สอนหนังสืออยู่ในวิทยาลัยอาชีวะ และในฐานะที่อาจารย์เองก็เป็นศิษย์เก่าอาชีวะด้วย อาจารย์มีมุมมองที่น่าสนใจในเรื่องคุณภาพ
การซื้อขายเนี่ยมันจะเหมือนเหมือน
และมาตรฐานการเรียนอาชีวะในบ้านเราด้วยนะครับ
ที่ใช้เหมือนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นในหลักการตรงนี้
จากคนคนหนึ่งนะครับที่เคยเป็นนักศึกษาอาชีวะ วันนี้เขาเป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยเทคนิคมาแล้วกว่า สิบห้า ปีนะครับ อาจารย์ครับถ้าเกิดจะบอกว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้ตลาดแรงงานบ้านเราก็ยังขาดอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กอาชีวะก็น่าที่จะตอบโจทย์ได้ เพราะว่า เหมือนกับว่าเราเรียนในเชิงปฏิบัติ จบออกมาก็น่าที่จะมีงานทำแต่ทำไมทุกวันนี้คนถึงไม่หันมาเรียนนะครับ
ครับ ตรงนี้นะครับก็คือค่านิยมของผู้ปกครอง
ครับ
นะครับก็คืออยากให้ลูกหลานเนี่ยทำงานสบาย
ครับ
แต่ลืมหันกลับไปมองว่าในปัจจุบันนี้ตลาดแรงงานบ้านเราเนี่ยยังขาดกำลังคนตรงนี้อยู่ที่จะมาพัฒนาประเทศแต่ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่ได้เปลี่ยนรูปแบบการบริหารงานของอาชีวะใหม่นะครับแล้วก็เป็นแนวคิดใหม่ๆเนี่ยการที่เราใช้แรงงานคนจากเด็กอาชีวศึกษาของเราที่จบออกไปแล้วเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์ตรงนี้ มันเป็นการตอบโจทย์ที่ตรงประเด็นมากเพราะว่าจะกลายเป็นแรงงานที่มีฝีมือ ไม่ใช่แรงงานแค่ทำงานอย่างเดียว
ครับ แล้วที่คนไม่มาเรียนกันเนี่ยมันเกี่ยวกับค่านิยมที่อาจจะคิดว่าเด็กอาชีวะเนี่ยคือเด็กที่เกเรเกี่ยวไหมครับ
คือตรงนี้ถ้าถ้าเป็นคำถามนี้นะครับต้องมองสองประเด็นคือคำว่าหนึ่งเกเรเนี่ยใน
ครับ
ปัจจุบันเนี้ยคำว่าเด็กเกเรเนี่ยมันมีน้อยลง
ครับ
เนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยคำตอบตรงที่ว่าเราใช้เวลาหลังเลิกเรียนเนี่ยมาทำประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นโครงการ Fix It Center ที่เราออกไปบริการสังคมหรือในปัจจุบันเนี้ยอาชีวะเนี่ยมีส่วนร่วมที่จะเข้าไปช่วยในการบริการสังคมมากขึ้นเพราะฉะนั้น เด็กที่บอกว่าเกเรตรงนี้เนี่ยเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเพื่อให้เขาเนี่ยมาช่วยเหลือสังคมเพราะฉะนั้นมุมมองตรงนี้มันจะเป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปคือมุมตรงนี้มันเป็นเนื่องจากสังคมเดิมๆที่ผู้ปกครองคิดว่า เด็กเนี่ยควรจะต้องจบสูงเรียนสูงแล้วจึงจะมีงานดีๆทำหรือทำงานสบายซึ่งตรงนี้เนี่ย ภาพตรงนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มหายไปแล้ว คือมันเริ่มน้อยลงเด็กกลับมามีค่านิยมที่จะเรียนอาชีวะมากขึ้นเพราะว่า
ครับ
หนึ่งคือตลาดแรงงานบ้านเราขาดจริง
ครับ
สองเนี่ยคือเด็กที่ออกไปแล้วแล้วไปทำงานข้างนอกได้จริงซึ่งตอนนี้เรากำลังทำอยู่และค่อยๆทำทีนี้ภาพของสื่อที่เราเห็นเนี่ยนะที่ผ่านมาในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เด็กกลุ่มน้อย
ครับ
ที่เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรซึ่งตอนนี้เนี่ย ในทั่วประเทศเราเนี่ยกำลังค่อยๆปรับ ภาพให้มันให้มันสอดคล้องกันให้มันเหมือนกันก็คือว่าหลังเลิกเรียนแล้วนะคุณมีกิจกรรมอย่างอื่นทำ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับที่มาประดิษฐ์หุ่นยนต์หรือทำสิ่งประดิษฐ์นะครับหรือในเรื่องของการออกไปช่วยเหลือสังคมบริการสังคม
ครับ
ตรงนี้ครับจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีที่สุด
แต่อาจารย์เองก็เคยเป็นนักศึกษาอาชีวะที่อยู่ในเมือง
ครับ
ทีนี้ในยุคสมัยของอาจารย์เนี่ยอาจารย์หลบเลี่ยงการตีกันยังไงครับ
ครับ อ๋อก็คืออย่างที่เคยบอกไปว่าในในสมัยผมเนี่ยมันมีคนอยู่สองกลุ่มแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
กลุ่มที่ดูเหมือนเกเรไม่ถึงกับเกเรนะฮะคือกลุ่มที่เหมือนเกเรกับกลุ่มที่เรียนไปเลย
ครับ ครับ
คือในสมัยผมเนี่ยถูกสอนมาให้ให้เข้าได้กับคนทั้งสองกลุ่มก็คือการการปรับตัวเองให้เข้าได้ในหลายๆรูปแบบแล้วก็ร่วมกันทำงานได้หลายๆแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเรียนอาชีวะเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกทางเดินได้ว่าคุณจะคบใครในสังคมนะครับมันไม่ได้ถูกปลูกฝังจากรุ่นพี่ไม่ได้ถูกปลูกฝังจากค่านิยมว่าเฮ้ยคุณจะต้องไปตีรันฟันแทงกับสถาบัน
ครับ
คู่อรินะ
ครับ
จริงๆแล้วไม่มีสถาบันคู่อรินะครับเป็นสถาบันเดียวกันทั้งหมดเพียงแต่ว่าการทำงานเนี่ยมันจะทำงานแบบแยกส่วนกันยกตัวอย่างอย่างเงี้ยฮะอย่างอย่างที่เด็กได้นำเสนอไปเนี่ยถามว่าเด็กคนเดียวเด็กสองคนสามารถทำได้ไหมซึ่งจริงๆแล้วมันทำไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องใช้เด็กจากหลายๆกลุ่ม เข้ามาช่วยกันทำหลายๆรูปแบบ
น้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคอยุธยาเป็นกลุ่มตัวอย่างหนึ่งของเด็กอาชีวะที่อยากให้คนทั่วไปมองพวกเขาในมุมมองที่ต่างออกไปครับพวกเขามีความสามารถในการสร้างสรรค์และประดิษฐ์หุ่นยนต์อย่างที่พวกเขาชอบซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เองเป็นหุ่นยนต์ต้นแบบที่คว้ารางวัลมาแล้วหลายเวทีครับ
หุ่นมีทั้งหมดสามตัวครับ ตัวนี้เป็นหุ่นอัตโนมัติบังคับด้วยมือครับ ส่วนตัวนี้เป็นอัตโนมัติโดยใช้โปรแกรม พี แอล ซี ควบคุมนะครับ
นานไหมกว่าจะทำได้แต่ละตัว
ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ เป็นเดือนครับ เพราะเราต้องออกแบบก่อนครับ เราเน้นง่ายไว แล้วก็ความสวยงามครับ
ทำไมถึงชอบ
สนุกดีครับ เร็วท้าทายครับ
หุ่นยนต์ต้นแบบของวิทยาลัยเทคนิคอยุธยาตัวนี้จะเข้าร่วมการแข่งขัน เอ บี ยู ที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ด้วยนะครับซึ่งในปีนี้เองกำหนดโจทย์ให้เป็นหุ่นยนต์ลอยกระทง
ปีนี้ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพครับคอนเซ็ปต์ของประเทศไทยของเราก็คือการลอยกระทง การลอยกระทงก็คือเขาจะคอนเซ็ปต์ออกมาว่าให้เราประกอบกระทงและนำกระทงไปลอยเพื่อให้ต่างชาติรู้วัฒนธรรมของคนไทยเขาจะจับโจทย์ออกมาและให้ตัวอย่างออกมาและให้นักศึกษาเป็นคนคิดเองว่าจะ create หุ่นออกมายังไงทำยังไงให้เร็วทำยังไงให้แม่นยำทำยังไงให้ชนะคู่แข่งได้
การเปิดเวทีให้เด็กๆมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถเช่นนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเด็กอาชีวะสู่การพัฒนาประเทศต่อไปเพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพื้นฐานที่พวกเขาต้องเจอหลังจากเรียนจบและเข้าสู่ตลาดแรงงานนั่นเองครับคุณผู้ชมครับหุ่นยนต์ เอ บี ยู อัจฉริยะนั้นนะครับถูกคิดค้นขึ้นภายในโรงฝึกงานของวิทยาลัยเทคนิคอยุธยาแห่งนี้นะครับซึ่งกว่าหุ่นยนต์นั้นจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้อย่างที่เห็นนี้นะครับไม่ง่ายเลยทีเดียวแต่น้องๆก็แสดงให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขานั้นสามารถทำได้คำถามอยู่ที่ว่าอะไรเป็นปัจจัยให้พวกเขากลายมาเป็นหัวกะทิและเป็นต้นแบบของเด็กอาชีวะครับไอ้สามขานี่ใครเป็นคนคิดอ่ะไอ้ไอ้ไอ้มันต้องมันต้องมีขาสามอันแบบเนี้ย
ก็ช่วยกันคิดครับผม
ช่วยกันคิด
คือทุกคนคิดคิดมาแต่ละอย่างมาแต่ละอย่างแล้วมาคุยกันว่าเฮ้ยความคิดใครน่าจะเป็นยังไงแล้วก็มาดัดแปลง
คือว่าเราตอนแข่งเนี้ยเราหยิบไปทีเดียวสามอัน เราไม่ต้องกลับหยิบที่ได้ทีละอันคือว่าเราจะเร็วเร็วนะครับ
ครับ แล้วทำไมถึงได้มาทำหุ่นยนต์ตัวนี้ฮะแม็กกับโม่ทำไมถึงได้เข้ามาทำอ่ะ
ก็คือ ปกติเลิกเรียนแล้วกลับบ้านครับแล้ว มาได้มาคุยกับอาจารย์ได้มาสอบถามกับอาจารย์อย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็ชักชวนเข้ามาครับสำหรับตัวผมแล้วผมก็คิดว่าดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นครับผม
ครับ อืมแต่ว่าส่วนตัวเราก็ต้องมีความสนใจด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ป่ะ
สนใจครับ
ก็สนใจอยู่แล้ว
คืออยู่บ้านนี่แงะวิทยุเล่นเลย <laughs> แล้วเสร็จแล้วพออาจารย์ชวนนี่คือตอบตกลงที่จะมาทำเลยหรือเปล่า
ก็ตกลงครับผม
แล้วความยากที่สุดเลยในการคิดโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ที่ อยู่ที่อะไรอ่ะ
การคิดริเริ่มครับผม
การริเริ่มนี่ยากที่สุดเลยเหรอเพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าไม่มีต้นแบบไม่มีอะไรมาเกาะมาให้เราดูเลยครับ
มีแค่กติกามาบอกว่า
มีแค่
เกมเล่นแบบนี้และเราต้องคิดว่าเล่นยังไงให้ง่ายต่อเกมครับให้เร็ว
อืม
ให้เร็วและชัวร์ที่สุดครับ
ตัวที่สุดครับต้องมองงานให้ออกครับ
ครับ
เราคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีพวกนี้ไปใช้ประกอบอาชีพได้ไหม
ใช้ได้แน่นอนครับเพราะว่าระบบไม่ว่าจะเป็นระบบ pneumatic หรือว่าระบบควบคุม
ครับ
ในโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมด
pneumatic นี่คือระบบลมหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่าเป็นระบบลมก็คือสามารถใช้ได้ในอุตสาหกรรมด้วย
ครับผม
และมีอะไรอีกนะที่เมื่อกี้บอก
ระบบควบคุมที่ใช้
ควบคุม
พี แอล ซี ครับ เกือบทุกโรงงานอุตสาหกรรมต้องใช้ระบบนี้ทั้งหมดครับ
อืม
ใช่ครับในโรงงานอุตสาหกรรมจะมีระบบพวกนี้ทั้งหมดครับ
คือตอนแรกที่พี่ดูพี่ว่ามันก็ดูง่ายนะแต่ว่าเวลาดูมันก็ มันก็ไม่ง่ายอะแบบว่ามันก็ดูยากอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำพูดที่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าเด็กอาชีวะเนี่ยอาจจะเก่งสู้เด็กสามัญไม่ได้หรอก
ครับผม ผมว่าก็ไม่จริงครับแต่ก็อาจจะเก่งคนละทางกันครับเด็กสามัญอาจจะเก่งคำนวณแต่ว่าเด็กอาชีวะเก่งปฏิบัติครับผมครับ
แม็กว่าไงอะ
ก็ น่าน่าจะเก่งกับทำงานจริงแก้ปัญหาด้านหาได้จริงครับ
ไหนเดี๋ยวพี่ขอลองดูบ้างได้ไหมว่าเออเสร็จแล้วถ้าเราจะขยับตรงนี้เราทำยังไงอะฮะ
ขยับอันนี้ครับ
ครับครับขยับนี้ เราเปิดเครื่องก่อน
ใช่ครับแล้วมีปุ่มนี้ครับอันนี้อันบน
ครับ
อันกลาง
ครับ
อันล่างครับ
อ๋อสมมติ
จะหนีบเราต้องโยกสวิตช์นี้ขึ้นครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดพี่ถ้าพี่จะคืนคืนนี่ทำไงคืน
คืนต้องกดนี้ครับ
อ๋อ
ต้องกดหนีบสามอันก่อนถึงจะคืนได้มั้ง
อ๋อแล้วมันมันไม่หนีบอะครับ ลมหมดเหรอ
รวมหมดแล้วครับ
ลมหมดครับผม
อ๋อเฮ้ยทำไมอย่างแม็กกับโบอะถึงเลือกที่จะมาเรียนอาชีวะอะครับเพราะว่าเพราะว่าเราไม่กลัวเหรอเหมือนกับ มันก็ปฏิเสธไม่ได้อะว่ามันเป็นค่านิยมที่เราบอกว่าเด็กอาชีวะช่างกลช่างกลในการตีกันอาจจะบาดเจ็บหรือว่าแม้แต่การรับน้องเองเนี่ยมันก็น่ากลัวนะทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเรียนนะ
คือว่าผมได้มาดูงานครับเรียนอาชีวะจบไปแล้วสามารถทำงานได้จริงคือปฏิบัติงานได้ครับ
อันนี้คือจุดที่เรามอง
ก็ ใช่ครับ
แล้วไม่กลัวเรื่องตีกันเหรอ
ผมไม่กลัวครับถ้าเราไม่ไปยุ่งเรื่องนั้นสักอย่างครับ
แล้วอย่างในอนาคตเนี่ยวางแผนตัวเองไว้ว่าจะทำอะไรอะจากจากจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้จาก โรงเรียนอาชีวะแห่งนี้เนี่ย
จะนำไปเรียนต่อครับผม
เรียนมาเพื่อจะกลับไปพัฒนาที่บ้านนะครับระบบไฟฟ้าจะ พัฒนาทำให้ถูกต้องปลอดภัยครับ
อืมซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี
ใช่ครับ
ระบบพวกนี้นะครับระบบที่เราใช้ทำหุ่นเนี่ย การเขียนโปรแกรมก็ดีการใช้อุปกรณ์ pneumatic ก็ดีทุกอย่างอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมหมดครับ เด็กเข้าไปโรงงานอุตสาหกรรมเข้าไปเจอโรงงานใหญ่ๆเด็กจะต้องเจอระบบพวกนี้หมด ถ้าเด็กได้ตรงนี้ไปก็คือเด็กจะมีความพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรม เด็กได้ความรู้ตรงนี้ออกไปอาจจะไปพัฒนา ระบบอุตสาหกรรมของคนไทยให้ก้าวหน้าต่างประเทศขึ้นไปอีกได้ครับ
คุณผู้ชมครับยังมีน้องๆนักศึกษาอาชีวะอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ฝีไม้ลายมือไม่ได้เป็นรองน้องๆกลุ่มนี้เลยนะครับซึ่งนี่เองทำให้เราได้เห็นว่าความสามารถของพวกเขานั้นดีพอที่จะมาเป็นกำลังสำคัญให้กับตลาดแรงงานบ้านเรานะครับ